โอเค จะมาซื้ออะไรดีก็ไม่รู้นะครับ เราจะซื้อ ซื้ออะไรดี ผมก็ไม่รู้ว่าจะซื้ออะไรดีอะตอนเนี้ย
เอาอะไรอะ เร็วๆ
นั้น ฮะ น่าสนใจแฮะ รสชาติมันจะเป็นยังไงวะ รสชาติหมีเนยนะครับ เนยเต็มๆ เนยเต็มปากเต็มคำ ไว้ก่อน เฮ้ย แล้วก็เอาเนี่ย ราคากี่บาท อุ้ย แพงชิบหาย เก้าก็สอง หยิบไปหยิบมา เอาหมดมือสัตว์ <laughs> ช่วงนี้ผมไม่ค่อยสบาย บ่มีชีส ไม่มีรสชีสสีเหลืองเต็มเต็มปากเต็มคำ โอ้ นี่ แต่มีชีสอันหนึ่ง รสเบอร์เกอร์ ใครกินแล้วเบอร์เกอร์ทันที
เสร็จยัง ซื้อข้าว โอ้ แล้วมาดูเลยมาม่า
โอ้ แม่ฝ้าย
กินมาม่าเหรอ
โอ้ รสชีสใหม่ใช่ไหม
อันนี้มันเผ็ด มันเป็นของเกาหลีลูก
อ๋อ
มันเผ็ดนิดๆ นะ มันไม่ใช่เหมือนที่นั้นนะ
ไอ้รสชีสอะ
มันที่เหมือนอันเนี้ย อันเนี้ยไม่เผ็ด ที่บ้านก็มีอยู่แล้วเนี่ย
อ๋อ แต่แค่มันเล็กเฉย
เออ
แล้วของลดราคาใช่ไหม
ไม่ลด ซื้อสองแถมหนึ่ง ไป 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 เออ คิดตังค์ คิดตังค์
เครื่อง
เออ คิดตังค์ตรงนู้น ตรงนู้น ตรงนู้น วางเลย วางเลย
<laughs> ไม่น้ำนิ้ว นิ้วกลาง <laughs> นิ้วกลางจากโชว์นิ้วกลางหนึ่งทีกลายเป็นโดน กลายเป็นโดน <laughs> เก็บโดนไส้จอกหนึ่งทีสิ เฮ้ย ซื้ออะไรดีวะ เนี่ย มันจะมีเปล่า เปล่า เปล่า โอ้ โอ้ ราคาแอบไม่แพง แต่อร่อยแน่นอน ขอกินได้ไหม Happy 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 ติ้ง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  Happy happy
อะไรเนี่ย ใครเอามา ใครเอามา
คิว เฮ้ย ไอติม ซึ่งผมอยากกินจริงแต่ เฮ้ย เจอปะทุว่ะ ยังไม่คริสต์มาสแต่ขายของคริสต์มาส แย่มาก ฮะ อ๋อ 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 โอ้ อัพสแตมป์ 1 บาท อ๋อ 40 ตี 12 โมง อันนี้ 7 วันเท่านั้น กูไม่เชื่อ นูเทลล่า คิวพูดว่านูเทลล่า นี่ไง
เมื่อวานซื้อไปกินหมดแล้วเหรอ
อันเนี้ย กินนี่ แต่มันยังเหลือไอ้ฮิปโปนั่นอยู่เนี่ย เห็นไหม เหลือฮิปโปหนึ่งอัน ฮะ
อยู่ในถุงใช่ไหม
ใช่ อะไรอะ สาม ตืด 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 เอ้า 0 บาท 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 โอ้ย ไฟ
น้ำไอ้
เมา เรา ยูปี้ บ๊ายบาย จบแล้วเซเว่น ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดซับด้วยนะครับ แล้วกดไลค์ด้วยนะ กดตรงนี้ กดตรงนี้ อ้าว หายไปไหนวะ กดตรงนี้นะครับ ไลค์กดตรงไหนนะ อ้าว อ้าว กูทำอะไรลงไปเนี่ย